ขณะนี้ 7:38 น.นะครับ 7:38 น.สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้า
เงยหน้าขึ้นเลยนุ่มอยู่ข้างๆลูกอยู่ข้างๆลูกอยู่ข้างนี้อยู่ข้างท้ายเนอะ อยู่ข้างท้ายลูกอยู่ข้างท้ายนี่จะตัดจนไป เงยหน้าเลยครับสาธุ
สวัสดีทุกท่านทุกคนยามเช้าๆครับ
ครับผมออกข้างๆเลยครับผมออกข้างเลยน้องระวังเด้อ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 ไปเดี๋ยวชน ไปเดี๋ยวชนจะ สาธุลูก เงยหน้าเลยครับปอนเลย ครับผม ครับให้กำลังใจ
ครับสวัสดียามเช้าทุกท่านทุกคนนะครับขณะนี้หลวงตาท่านก็ได้จาริกธุดงค์
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นลูกมันต้องก้มมันต้องก้มครับ
นะครับออกจากโรงเรียนปง
ต้องก้มหน้า
รัชดาภิเษกนะครับ
ครับผม
เตรียมพร้อมเลยนะครับผม
ครูครับ
พื้นครับหลวงตา พื้นต่างระดับ พื้นปูนต่างระดับ
ต้องก้มเนอะเงยหน้าขึ้นเลย ขอหน้าหลวงตาเลย เงยหน้าขึ้นเลยเนาะเงยหน้าขึ้นเลยครับ เงยหน้าขึ้นเลย เงยหน้าขึ้นเลยสาธุครับสาธุ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับยามเช้าๆนะครับ
เป็นเรื่องของอำเภอโป่งค่ะ นั่งฟังท่านขายขบวนยาวเลยเจ้า เงยหน้าขึ้นเลยแม่เงยหน้าไปเช็คคนซักเข้าไปเดี๋ยวหลวงตาจะย่ำไปนะเจ้า เงยหน้าขึ้นเลยเนาะนั่งตัวตรงๆเงยหน้า
พี่น้องชาวอำเภอปงนะครับเยอะมากนะครับที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับยามเช้าๆนะครับเนาะ ตักบาตรเช้าเสร็จหลายท่านก็ยังไม่ได้กลับนะครับรอรับพร อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือรอบเช้านี้นะครับก่อนที่ท่านจะเดิน
สามแล้วครับ
มุ่งหน้าต่อนะครับเนาะ
เงยหน้าขึ้นเนอะ
อันนี้ก็จะเป็น กู้ชีพกู้ภัยนะครับ โอ้คนเยอะมากครับ
เงยหน้าขึ้นเลยครับ เจ้าก็จะ ยกเลยยกหน้ามดยกไว้ครับผม เหยียบเอาข้างลูก
ด้านหน้าเลยนะครับผู้หญิงเด้อ
นั่งลงลูก
ผู้หญิงถ่ายด้านข้างได้นะครับน้องยายทำเนาะ
เงยหน้าขึ้นค่ะมาได้หันหน้าเนอะ
ครับผม
เงยหน้าขึ้นเนอะเวลาถ่ายภาพจะมาได้หันหน้าต้องก้มครับ สาธุ ไม่ต้องยกคอลูก
ถ่ายแล้วเปิดเด้อแม่เด้อเปิดนะครับผู้หญิงนะครับเนาะ
ข้างเนาะถ่ายภาพข้าง
ตัวเล็ก
สาธุครับ เงยหน้าขึ้นเลยภาพออกมาจะได้สวยเนาะ ไม่ก้มเนอะ ครับ
สวัสดีญาติชาว ทุกท่านทุกคนยามเช้าๆครับ
กันเลยพร้อมกันเลยครับผม ย่ามนี่ถวายก็ครับนี่ เงยหน้าขึ้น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 ก่อนมาต้องก้มมาต้องก้ม เอามือจับหน้าไว้เนอะมือแตะหน้าไว้ เอามือแตะหน้าไว้
โอ้วันนี้ญาติธรรมเยอะมากครับที่ ได้ร่วมเดินส่งหลวงตาถึง หน้าประตูโรงเรียนนะครับหรือว่าบางท่านก็อาจจะ ร่วมเดินส่งท่านนะครับวันนี้นะครับเนาะ เยอะมากครับด้านหลังนะครับ ครับก็สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนเลยนะครับยามเช้าๆครับ
เอาเวลาภาพออกมาจะได้งามเนาะเงยหน้าขึ้นเลย
ยืดตัวตรงไว้ครับ
ก้มเนาะ ตัวตรงๆบ่ต้องก้มหน้าบ่ต้องก้มหน้าลูกเงยหน้าขึ้น แม่จับหน้าไม่เตย หน้าที่วางไว้ก่อน ครับผม
จับไว้ได้คุณแม่เด้อ ยกไม่ได้จับไว้ได้นะครับ
แม่อยู่ข้างๆหน่อยเนาะ ครับ มาหันบัตรแล้ว ไปลบเลย
เอานี่หลับรอเลยครับเนี่ยเนาะ
จับเรา โอ้
หลับรอแล้วนะครับหลับรอแล้วหลวงตา คอตกเลย
ครับผม
สาธุครับผม
อันนี้เก็บไว้เนอะ
รอจนหลับเลยคอตกแล้วครับ
คือให้เป็นมงคล คือให้โอ้ยแล้วพอ
คอหล่นแล้ว
แล้ว เดี๋ยวคอ พ่อดูแรงๆไงเล็กกันนะ
โอ้ ย โอ้ยคอหล่นแล้วครับ
โอ้ ใกล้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  ใกล้ผู้หญิงอย่าใกล้ โอ้โหแรงๆอ่ะ
คอ
เดี๋ยว
หลับรอหลวงตานะจะตื่นแต่เช้าครับ อะไรนะคุณแม่
มีคนท้อง
อ๋อคนท้องครับผมเดี๋ยวบอกหลวงตาเด้อคุณแม่ พี่พุทธคนท้องหนึ่งเด้อเนี่ย
อ๋อดูคุณหมอครับดูแลคนท้องเลยเนอะครับมีคนท้องนะครับ
ท้องหนึ่งท่านบอกข้างหลังด้วยเด้อ
หมอครับคนท้องครับ
ท้องหนึ่งคนครับ
ท้องหนึ่งคนเนอะจีนวล
นะครับเนาะก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมนะครับในบริเวณโรงเรียนปง นะครับ รัชดาภิเษกนะครับซึ่งพี่น้องญาติธรรมก็เยอะนะครับเนาะท่านมาร่วม ตักบาตรเช้านะครับ ถ่ายแล้วเปิดเด้อคุณแม่เด้อ
เปิดถ่ายแล้วเปิดเนาะด้านหน้าถ่ายแล้วเปิดทางเนอะกูจะชนนะเนาะกระเป๋าเก็บไว้
ยกของด้วยครับพี่ยกของด้วยเด้อ ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นเลย สวัสดียามเช้าครับตอนนี้ออกมาอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ
ต้องก้มหน้าเด้อครับผมว่านะเก็บออกข้าว
ครับเช้านี้ออกมาอยู่หน้าบริเวณโรงเรียนปงนะครับ รัชดาภิเษกนะครับ
โอ้โหเรื่องนี้
ของ
ต้องก้ม
คุณแม่ไม่ต้องยกนะคุณแม่เอาซ้อนไหมคุณแม่ซ้อนแล้วจับไว้เด้อ
แม่จับไว้แม่มือจับไว้
ซ้อนแล้วจับไว้นะครับ
โอ้ยนี่ตัวน้อยนี่ก็มา
นะครับนี่โรงเรียนปงรัชดาภิเษกนะครับอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนแล้วนะครับตอนนี้ ซึ่งญาติธรรมก็เยอะนะครับที่ร่วมส่งหลวงตายามเช้านี้นะครับ
เอาแม่ขยับแม่เป็นผู้หญิง ครับแม่ขยับมา ผ้าขาวนี่ถวายก็ครับหรือว่าไงถวายเนาะ คุณหมอผ้าถวายเนาะ
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ ญาติธรรมที่ท่านร่วม ส่งหลวงตานะครับออกมาถึงบริเวณหน้าโรงเรียนปงนะครับรัชดาภิเษกนะครับ ก็ ร่วมส่งหลวงตาได้นะครับเนาะท่านไหนว่างเด้อคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายทุกท่านทุกคนนะครับ เดินได้นะครับเดินส่งหลวงตาได้นะครับ นะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับแล้วยามเช้าๆเยอะมากครับเนี่ย เยอะมากเลยครับเช้าวันนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับยามเช้าๆคุณแม่ไปต่ออีกบ่คุณแม่
จ้าลูก
ไปอีกจังมือ
อีกมือนึง
อีกมือนึง <laughs> ครับผม
อีกมือเดียว
อีกมือเดียวครับผม
ไปกับพี่อีกไม่ได้ย่างไม่ลูก
ครับผม ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับเนาะตอนนี้ออกมาจากบริเวณ ตอนนี้ออกมาอยู่ด้านหน้าโรงเรียนแล้วนะครับจะได้ทำเนาะ ครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเนาะถึงไหนจุดไหนเดี๋ยวผมจะบอกจะให้ทำตามป้ายตามเส้นทาง ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ คลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม